ตำรวจควบคุมฝูงชนเริ่มเข้าสามเหลี่ยมดินแดงในขณะนี้ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องที่กำลังจะมุ่งหน้าเป็นหูเป็นตากันนะครับ วันนี้ราษฎรต้องช่วยกันและกัน
นี่คือสภาพโกลาหลจากการเริ่มต้นคาร์ม็อบของกลุ่มธรรมศาสตร์ที่สี่แยกราชประสงค์ทำให้เราเห็นการพัฒนาจากคาร์ม็อบวันที่ 1 สิงหาแกนนำจะมีหรือไม่ไม่ใช่ปัญหาแต่แกนนำที่ไม่ได้รับการประกันตัวอาจมีส่วนสำคัญจุดประกายให้ผู้คนออกมาร่วมขบวนอย่างล้นหลาม ณัฐวุฒิบัวประทุมรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลมองว่าการที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติยื่นขอเพิกถอนสิทธิการประกันตัวของเพนกวินพริษฐ์ชีวรักษ์ขณะที่ศาลก็งดไต่สวนและออกคำสั่งส่งไปยังศาลธัญบุรีช่วง 3 ทุ่มของวันที่ 9 สิงหาคมที่ผ่านมาถือว่าเป็นความผิดปกติและพบว่ามีการกระทำลักษณะเดียวกันนี้กับแกนนำหลายคนในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี่เป็นประเด็นที่ตั้งข้อสังเกตกับกระบวนการยุติธรรมว่าพยายามใช้กฎหมายเพื่อปิดปากความเคลื่อนไหวต่างๆอยู่หรือไม่ แต่หากย้อนกลับไปสำรวจเหตุผลที่ศาลไม่ให้ประกันไม่อนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวบรรดาแกนนำต่างกรรมต่างวาระจะพบว่ากรณีเพนกวินมีกรณีที่สำคัญคือการถูกถอนประกันจากการโพสต์รูปตนเองถือพระบรมฉายาลักษณ์และกระทำการไม่เหมาะสมศาลเห็นว่ามีเจตนาด้อยค่าหรือลดคุณค่าของสถาบันและจะมีผลเสื่อมเสียต่อสถาบันในที่สุดเป็นการฝ่าฝืนเงื่อนไขที่ศาลอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวข้อเท็จจริงตามพยานหลักฐานดังกล่าวรับฟังได้อย่างชัดแจ้งโดยไม่จำเป็นต้องทำการไต่สวนเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงปรากฏเพิ่มเติมอีกเรื่องนี้แม้แต่ทนายก็ยอมรับว่าหนักใจแม้จะแย้งว่าเมื่อมีข้อเท็จจริงใหม่ขึ้นมาศาลก็ควรจะไต่สวนก่อนว่ามีการกระทำผิดจริงหรือไม่ส่วนอานนท์นำพาถูกแจ้งข้อหาคล้ายคลึงกันจากการร่วมเวทีปราศัยในม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์ก็มีพฤติกรรมที่ไม่แตกต่างพนักงานสอบสวนจะขออำนาจศาลฝากขังในวันที่ 11 สิงหาเช่นเดียวกับไผ่ดาวดินหรือจตุพัฒน์บุญภัทรรักษาที่ศาลเห็นว่าหากอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวอาจหลบหนีหรือไปก่อเหตุอันตรายประการอื่นจะอย่างไรก็ตามทีการชุมนุมของกลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุมในวันนี้คือการส่งสัญญาณเตือนเจ้าหน้าที่และรัฐบาลจะจัดการอย่างไรกับม็อบซึ่งนัดหมายวันที่ 15 คาร์ปาร์คซึ่งมีคนชี้แนะว่ามัวขับรถตระเวนไปก็ไร้ค่าสู้จอดทิ้งไว้สัก 3-4 วันน่าจะสร้างแรงกดดันต่อรัฐบาลได้มากกว่านี้